สวัสดีครับบอยครับวันนี้นะครับบอยพามาชม Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับเป็นขับ2นะครับราคาขายอยู่ที่ 1,094,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าคันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรบ้างแล้วก็ตัวรถนั้นมีการเปลี่ยนล้อด้วยต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับเดี๋ยวดูกันครับ Wildtrak ขับ2นะครับต้องบอกว่าก็เป็นที่นิยมมากๆสำหรับตัวกลุ่ม Ranger นะครับราคาขายที่ไปบอกนะครับ 194,000 บาทนะครับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ กำลังแรงม้าอยู่ที่170 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ ก็คือตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็ชุดของกันชนหน้านะครับคันนี้มีติดตั้งเพิ่มก็คือตัวของชุดอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับตรงฝากระโปรงนะกระจังหน้าเนี่ยที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือจะเป็นสีเทานะครับ สีเทาของ Wildtrak นะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าที่ไปบอกนะครับ ตัวกันชนหน้าเนี่ยจะเป็น สีเทานะครับ แล้วก็ชั้นด้านล่างเนี่ยจะเป็น ตัวสีบรอนซ์นะครับ พร้อมกับหูลากสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ไฟหน้ารุ่น Wildtrak เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวไฟวิ่งกลางวันนะครับ ให้แสงสีขาวนะ ตัวรถเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น ตัว LED ด้วยนะครับ ความแตกต่างนะครับของ Wildtrak เนี่ยเราค่อยๆไล่ไปให้ดูนะว่า ตัว Wildtrak เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นสปอร์ตหรือว่ารุ่นอื่นยังไงนะครับ ตัว ล้อแม็กคันนี้นะครับทำการเป็นใหม่นะครับนี่ล้อแม็กเป็นใหม่นะครับ เป็นล้อแม็กของ Oasis รายการ Y นะครับ ใส่คู่ยางกู๊ดเยียร์นะครับ ซีรีส์อยู่ที่ 255 55 R20 นะครับ ก็จะเป็นยางที่ติดรถนะแต่ลูกค้าอยากเปลี่ยนลายแม็กนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของเรามากขึ้นนะครับอย่างนี้นะ เอกลักษณ์ของตัว Wildtrak นะครับ ก็คือตัวราวหลังคาด้านบนนะครับ จะเป็นสีเงินนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สี เทากาไฟนะครับ แก้มข้างเป็นสีเทากาไฟนะครับ กุญแจมีกุญแจ keyless ให้นะครับ ตัวของบันไดข้างสีดำขนาดใหญ่นะครับ sport bar นะครับนี่สีเทาตัดสีบรอนซ์นะครับ ตัวล้อแม็ก ตัวล้อหลังนะครับ จะเป็นดิสเบรกนะครับ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ด้านท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ กันชนท้ายสีเทากาไฟนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะ มีกล้องมองหลังนะครับ ฝาปิดกระบะท้ายนะครับ ก็จะมี ตัวล็อกนะครับ ใช้กุญแจไขล็อกได้นะครับ แล้วก็ กระบะท้ายก็จะมีปลั๊กไฟ 230 โวลต์ให้นะครับ เทียบกับตัวสปอร์ตนะ สปอร์ตเนี่ยตัวนี้ขับ 2 อยู่ที่ 994,000 นะครับตัวนี้ก็เพิ่มมาอีก100,000ก็จะได้ที่ไปบอกนะครับ ก็อุปกรณ์ความแตกต่างระหว่างตัว สปอร์ตกับตัวของ Wildtrak นะครับ ก็อย่างที่บอกก็มีด้านบนนะครับ ราวหลังคา sport bar นะครับปลั๊กไฟข้างหลังนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีไฟ230โวลต์ตรงนี้ด้วย นะครับ400 วัตต์นะนี่ก็ตัวของ เจ้า Wildtrak จะมีมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวของเบาะหนัง นะครับ เหมือนกันนะ แต่ว่าเบาะหนังตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าให้สำหรับตัว Wildtrak นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ สีดำเดินหน้าสีเหลืองนะครับ แล้วก็ปักคำว่า Wildtrak แบบนี้นะครับพวงมาลัยสีดำเดินสีเหลืองนะครับ มี cruise control นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ด้านในก็เก๊จะเป็น 2 ชั้นนะครับสำหรับตัวของWildtrak นะครับจะเป็นสปอร์ตเป็นธรรมดานะครับ มีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับที่วางแก้วมาให้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า Wildtrak ก็ต้องบอกว่านี่ไม่ครับรับความนิยมนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวของ รถนะครับที่มี sport bar นะครับ มี ราวหลังคาเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ชุดด้านหน้าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยกับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0863232518 ครับหรือ add ID LINE ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ไปขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ